บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างกับการเคาน์ดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์
จริงๆ ยิ่งใหญ่มากนะคะเซ็นทรัลเวิลด์ขนแบบว่าศิลปินนักแสดงดารามาแบบว่าเยอะมากเลยแบบจุใจเนาะวันนี้
จริง มารวมตัวตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่แล้วก็ เขาดาวน์ด้วยกันวันนี้ happy
เมื่อกี้ขึ้นเวที perform เป็นไงบ้างการเจอแบบคนเยอะๆการเวทีใหญ่ๆแบบเนี้ย
คนเยอะมากเลยค่ะ
คนเยอะมากเลยค่ะตกใจ
เออ
จริงแบบมองไปตรงนี้ก็มีคนมองไปตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีค่ะ
วันนี้เตรียมตัวมายังไงครับ
อ๋อ เป็นเพลงชิลๆน่ารักน่ารักค่ะ
ใช่จริงๆก็นอนตั้งแต่เมื่อคืนเลยเตรียมตัว
อ่า <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่
จ้ะ ใช่แล้วก็กินข้าวมาสองมื้อเลยกว่าจะร้องเพลงจ้ะ
แต่
แสดงว่าวันนี้ก็คือเตรียมตัวอยู่ถึงเช้าด้วยกันเลยเขาดาวเสร็จถึงเช้าเลย
เออ เออ
นอนหน่อยแม่
เดี๋ยวเราต้องอยู่เคาน์ดาวน์ด้วยกัน
<laughs>
ใช
ไง
อยู่เขาดาว่ใช
เดี๋ยว5 4 3 2 1ด้วยกันค่ะ
่ ไปด้วยกัน
แต่วันนี้แฟนคลับเธอมาร้องแต่เที่ยงเลยนะ
โอ้เอ็นดูมากเลยค่ะใช่เพราะว่า
เอ็นดูมากแบบว่าเป็นห่วงมากใช่ว่าแบบ
คอยติดตามในเน็กเนาะว่าแบบทุกอย่างเป็นไง
ว่าเป็นยังไงกินข้าวกินน้ำก็คือส่งไปบอกว่าแบบต้องดูแลตัวเองด้วยนะต้องกินข้าวเย่อะๆกินน้ำด้วย
ใช ไปนั่งในแอร์ก่อนได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยว moment เขาดาวข้ามปีข้ามคืนข้ามปีไปด้วยกัน เราคิดว่าเราจะแบบว่ามีแบบว่าบอกอะไรกันไหมในช่วงข้ามปีนี้
เอออยากจะอวยพรอะไรให้กันไหม
จริงๆก็พูดทุกปีทุกทุกทุกครั้งทุก
อือหือ
เขาเรียกว่าอะไรทุกการ celebrate เราก็บอกกันตลอดว่าแบบว่าเออขอให้แบบมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ส่มหวังในทุกๆอย่างก็อยู่ด้วยกัน
ใช ยับพวกเราเน้นสุขภาพ
สุขภาพตอนนี้สุขภาพอย่างเดียวเลยขอ
ตอนนี้ก็เหมือนจะดีขึ้นนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเราเจองานที่หนักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สุขภาพจะเป็นปัญหาอีกไหม so ต้อง make sure ต้อง take care ดีๆค่ะ
เหมือนตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี่เราสองคนที่ทำงานหนักมาก
ค่ะ
เป็นไงบ้างปีหน้าจะเพลางานลงบ้างไหมหรือว่ายังเต็มที่ได้เหมือนเดิม
เหมือนจะหนักกว่าเดิมค่ะ
ไม่รู้แต่ว่า
แต่ว่าพร้อมเนาะพร้อมรับทุกโอกาสค่ะ
พร้อมพร้อมค่ะพร้อมรับทุกโอกาสเลย
เราคาดหวังยังไงกับการทำงานในปีหน้าของเรางานทั้งสองคน
คาดว่าสำหรับฟรีนนะฟินคิดว่าก็พร้อมเปิดรับทุกโอกาสเหมือนเดิมแล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ได้แบบทำอะไรใหม่ๆหรือว่าพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้ไปในทุกๆวันสำหรับหนู
อย่างเบกกี้
ถ้าสำหรับเบคเบคก็รู้สึกว่าโอกาสอันไหนเข้ามาหนูก็อยากคว้าแล้วทำให้เต็มที่ที่สุดไม่รู้ว่าจะได้เจอกับอุปสรรคอะไรใหม่ ๆ บ้าง มัน
เออ
ก็คือชีวิตอะเนาะมันไม่ได้ smooth ขนาดนั้น so ก็มาเลยค่ะ <laughs> อะไรก็มาเลยค่ะพร้อมค่ะ
มาได้เลยค่ะ
เรื่องของขวัญวันเกิดที่ผ่านมาบอกได้หรือยังคะ
เฉลยแล้วนี่
เฉลยแล้วเฉลยแล้ว
เฉลยแล้วเหรอ
เขาเฉลยแล้ว
ค่ะ ใช่
และปีใหม่นี้เราจะมีของขวัญอะไรให้กันไหม
<laughs> อยากได้อะไรคะปีใหม่
เริ่มไปอยากได้ อะไรคะ
เออเลยเอาตรงนี้เลย
ไม่รู้เลยค่ะ จริงๆอ่ะมัน
พี่พาไปดริปวิตามินเอาไหม
เออ
โอ้โห ก็น่าสนใจค่ะ
เออ ร่างกายเราอาจจะต้องการวิตามิน
ก็น่าสนใจนะคะ
ใช่ใช่
ก็น่าสนใจ
ใช่
อ๋อมันไม่รู้เนาะว่าอยากได้อะไร
ก็ ปีที่ผ่านมาถือเป็นปีอีกปีหนึ่งที่เป็นปีประสบความสำเร็จมากกับเราสองคนนะถ้าพูดถึงผลงานอะไรเงี้ยได้มีกระแสต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเลยอ่ะ ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับเราสองคน
ดีค่ะดีค่ะ หนูว่ามันก็มี up and down ตาม life อะค่ะ หนูก็รู้สึกว่า มันก็โอเคอะเนาะ
ใช่ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ฟรีนรู้สึกว่า เราเข้มแข็งเรามีวันที่เข้มแข็งมีวันที่อ่อนแอแต่ว่าก็ผ่านมันมาได้ด้วยดีก็มีเรามีฟรีนเบคกี้แล้วก็มีแฟนๆมีคนรอบข้างที่คอยแบบ support ตลอดก็อบอุ่นค่ะ
Yeah.
เราต่างคนต่าง support กันตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่อยู่แล้ว
ปีหน้ายังจะจับมือกันเหนียวแน่นกันแบบนี้ต่อไปไหม
แน่นอน support ตลอด
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วอวยพรปีใหม่คนไทยหน่อยลูก
ครับ
จะครับดาวแล้ว
ก็ Happy New Year นะคะทุกคนก็จริงๆอยากขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ได้เอาสุขภาพไปทำอะไรที่มีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มแล้วก็สนุกไปกับทุกๆวันแล้วก็หวังว่าปีหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็เฮงๆรวยๆค่ะ
อืม
อ่ะถามว่ามีอะไรอีกนิดนึง
อ๋อฟรีนเพิ่งซื้อรถคันใหม่เป็นยังไงบ้างคะของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเองปีนี้
ก
อ๋อ็
ซื้อแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ
<laughs>
ใช่ก็ดีใจดีใจค่ะก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราก็คิดประมาณหนึ่งว่าเอ๊ะเราจะซื้ออะไรดีอะไรเงี้ยตอนนี้หนูก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยู่บนรถกันเยอะกว่าอยู่ที่บ้านอีกค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเออซื้อรถดีกว่าเป็นรถตู้ที่นั่งได้ประมาณ273ที่นั่ง
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงพูดไปเรื่อย
อันนี้ก็รถตู้จริงๆหรือเปล่า
รถตู้จริงๆแต่เป็นรถตู้จริงๆใช่แบบว่าเวลาเราเขาเรียกว่าอะไรอะไปออกกองหรือว่าไปที่ไกลๆไปทำงานหลายๆที่วันหนึ่ง2-3ที่อะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบใช้ชีวิตบนรถโตบนรถได้แบบสบายขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วน้องเมกได้นั่งหรือยัง
ยังค่ะยัง
หนูยังไม่ได้นั่งเลยจ้ะ
อ่ะเจ้าของรถจะไม่ได้นั่งเองเหรอ
ยัง ยังเลยลองขับแล้วก็จอดไปอยู่ตอนนี้
<laughs>
โอเค
เบกเดี๋ยวเบกยังไม่ได้อวยพรพี่ๆเลย
ค่ะ
เอออวยพรพี่ๆอวยพรพี่ๆ
อ๋อใช่ค่ะก็ Happy Birthday ว่ะ Happy New Year
Happy Birthday ค่ะใครเกิดวันนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะใช่
เบียร์ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่นะ
เออ
คะ Happy New Year ค่ะขอให้มีความสุขมากๆ
Happy New Year ค่ะ หนู ค่ะ
มีรอยยิ้มเยอะๆ รักษาสุขภาพนะคะ ก็ขอแค่นั้นจริงๆอ่ะ มีรอยยิ้มในทุกๆวันกับสิ่งเล็กๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีความสุขแล้วก็ Have a Happy Year ขอให้ทุกอย่างราบรื่นค่ะ
อ่า
อ่า
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year นะ คะพี่ๆมีความสุขนะคะ
Happy New Year ค่ะ Happy New Year ค่ะ ค่ะ
จริง